โอ้แจ๊คทำเหี้ยอะไร
<laughs> ไอ้เหี้ยคันนี้ไม่ได้แต่งเหรอ
ไม่เป็นไรครับ เดิม
เดิมๆขับยากเลย
รถเก่าเราหมดอ่ะเฮ้ยแล้วรถที่อะไรมาที่ยัง ไอ้เหี้ยมึงบอกกูขับยากแล้วมึงดูดิกูเดิมทุกคันเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันแต่งมาไอ้เจ็ดห้าไอ้เวลสี่สิบอะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก่าๆเราหมดอะ เก่าๆเราหมดอะเก่าๆพวกเราหมดอะเก่าๆพวกเราหมดอะ ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วกูเลี้ยวกูดิฟคันนี้ไม่ได้
เฮ้ยข้างหน้ากูมัน จี ที อาร์ นี่ไอสัตว์
ใช่เหรอ
ใช่
My dad have a จี ที อาร์ เชื่อแดกขอไปทิ้งอะไร อืม
โอ้เราชิวแล้วบอส
จริง
เฮ้ยมึงไม่ปล่อยกูเข้าวะไอ้เหี้ยกูจะได้ตังค์กูจะได้มันจะได้ขึ้นเร็ว
พอๆกันได้พอๆกัน
ๆคันนี้เลี้ยวง่ายกว่าคันเมื่อกี้อีก
ใช่อ่ะ <laughs> คันนี้ของกูมันเลี้ยวไม่ค่อยไปอ่ะ
อืม
มันเลี้ยวน้อยอ่ะ
แสดงว่าถ้าเป็นระบบแมนนวลพวกซุปเปอร์คาร์จะเลี้ยวนิ่มกว่า
ของกูมันเลี้ยวแล้วมันติดอะไรอ่ะเหมือนมัน
เฮ้ยกูตกถนน
อืม กด อาร์ รีได้นะรีกลับอ่ะ แต่รีกลับคันอื่นมันไม่ชอบรอมึงแล้ว
แซงแล้วกูแซงกูไปสามคัน
ไอ้เชี่ยที่พลาด
แล้วกูโดนโค้งประจำกูเล่นอีกแล้วนะ
อืม
คราวนี้แม่งลงเหวเลยเฮีย
ไอ้เชี่ยตกอยู่ที่ห้าเลย
ไปมาล่าที่ที่สามแล้ว
แซงไอ้ที่สองไม่ได้
กำลัง กูพิวมากคันนี้แต่
ไหนโค้งประจำมึงไงกูดูดิ ไหนขอลองหน่อยดิ เอ้า <laughs> ขอลองปุ๊บโดน
อย่าลองขบ
อุ้ยมึงรีเฮียอะไรกันมาไกลขนาดนี้เนี่ย
อย่าลอง
เฮียไม่น่าไม่น่าลองเลย
เฮ้ย ไอ้บอสแล้วกูแล้วกูอยู่กูขึ้นไม่ได้
เอ้า
ไอ้มด
กด R กด R
กดแล้ว ไอ้มด
ไอ้เหี้ย
แล้วกูติดแล้วกูติดบอส
ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยจบแล้ว <laughs> จบแล้ว ไอ้เหี้ย กด R มึงต้องกด R ค้างเลย
เนี่ยมันไม่ติด
ไอ้เหี้ยจบแล้ว <laughs> จบแล้ว โอ้มันได้ที่เก้าเลยอะ
ไอ้เหี้ยนรกโค้งเหี้ยนี่
<laughs> ไอ้เหี้ย ดีนะดีนะกูไม่รอมึงไงไอ้เหี้ยรอมึง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนไอ้พวกกันแดกแล้ว ที่หนึ่ง number one
กูเปลี่ยนด่านเลยไอ้เหี้ย
มา งานจุบโชว์จุบโชว์ ไอ้เหี้ยนี่มาเต้นกังนำให้อะไรข้างๆเนี่ย
เฮ้ยอะไรเหี้ยนี่ไม่ขยับอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้นรกนี่
อุ้ยคันขาวแม่งอู้แรงมาก ไอ้เหี้ยลืมไปรถรุ่นนี้มันดิฟไม่ได้ เฮ้ยมึงอย่ามาปาดหน้ากูดิ มันห่วนกับน้อง เชี่ยดิฟไปหนึ่งสเต็ปไปก่อน เชี่ยเอ้ยหลุดของ
เฮ้ย
อย่าอย่าไอ้คันขาวอย่ามึงอย่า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  อย่าครับอย่าครับพี่อย่าครับพี่ เชี่ยเอ้ยแม่งแดกไปแล้ว เอาโค้งนี้วะ ไอ้เชี่ยนี่มันไม่ใช่โค้งใหญ่นี่วะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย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 มึงอย่าไม่นี่ข้างๆกูอีกแล้วมึงเนี่ย โอ้ยเจ็บ เออต่อปานไว้ปานไว้ บอกคอยบังนะ มันก็ขึ้นแซงไม่ได้แล้วเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยกูติดนิสัยดิฟว่ะ
ไอ้เหี้ยมันมันชนกู
ชนอยู่แล้วถ้ามึงบังไว้
เราแข่งกันกี่รอบอ่ะ
สามรอบรอบนี้รอบที่สองเนาะ
ไอ้เหี้ยขั้นขาวมันปาดมันมันชนตูดกู
รถมันเร่งเครื่องได้ไอ้เหี้ยรถ สวยสวยมึงแซงไปเลยมึงแซงไปเลย
เฮ้ยโอ้มาแรงเกิน เฮ้ยสวยอยู่
หายละ หายละ Number two ไอ้เหี้ย ต้องมาคอยบังพวกมันวะเนี่ย ไอ้เครื่องขาวก็โยกไปก็โยกมาไอ้เหี้ยเนี่ย
แดนโหล แรงหรอแต่ไม่ได้แซงกันเท่านั้นแหละ
<laughs> โอ้ย